ຄົນລະຊົງໄດ໋.
ທາງພິລຶກ ເຮັດກຸບໆໃສ່ເນາະ. ໂອ້ ໂຕ
ເອີ ເນີ້ຍ ຖ່າຍ
ຄຳໃຫຍ່ນະ.
ເອີ ແມ່ນແຫຼະ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ.
ເບິ່ງຊິເດີ.
ຊິລ້ຽງດູແລລູກມັນນີ້. ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກະສະຫວັດດີ ສະບາຍດີຕອນສາຍໆທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນທ່ຽງ. ມື້ນີ້ກະມາໄຮ່ດົງຄືເກົ່າທຸກຄົນ ມາກົ້ນມັນຊອຍອ້າຍ ມາແຕ່ເຊົ້ານີ້ທຸກຄົນເດ້ ຂຶ້ນມາແຕ່ກົ້ນມັນແລ້ວດຽວນີ້ນະ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຊ້ຳ. ແຕ່ຊິມາຫາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ແນວກິນເຮົາກະມີຊີ້ນໝູທຸກຄົນ ຊິເຮັດປີ້ງເອົາ. ເຂົາອ້າຍສະພັນຍັງບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນທຸກຄົນເດ້ ເຂົາຍັງສະມັນລົງຕະຫຼອດຢູ່. ບັນຍາກາດມື້ນີ້ກະຮ້ອນແຮງກວ່າມື້ວານນີ້. ກຸບນ້າສາວກະຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ຄົນໄປນຳ ແລ້ວກະຫົນຂຶ້ນລົດໄປນຳ ແລ້ວກະເອົາມາກອງໄວ້ ກອງໄວ້ກະໄດ້ຫຼາຍພໍສົມຄວນ ແລ້ວກະປັ່ນບາດດຽວ. ຕູຕະຢູ່ນີ້ນະ ປັ່ນເທື່ອໜຶ່ງເລີຍນະ. ລົດກູນີ້ກະສ່ຳຊິກູ້ <laughs> ເຮັດໄປເດີເດ້ນອນ <laughs> ຍ່າງວັບໆມາ <laughs> ເສີບຫຼໍ່ບໍ່? ນີ້ ຊີ້ນໝູທຸກຄົນ ຊິປີ້ງເອົາ. ລ້າງກ່ອນ ລ້າງເນາະ. ພາສາເພິ່ນເນາະ. ໃສ່ອາຫານເດັດເລີຍ ກິນເນື້ອ ປີ້ງເອົາ. ເລ່ໃຫ້ມັນສຸກກ່ອນເດ້ ຢ່າມັນນານສຸກ.
ແກະໃຫ້ເຊີນ ເຊີນແກະໃຫ້
ຊີ້ນໝູນີ້ຕິດນ້ຳມັນໄດ້ນະ ແຊບເລີຍ.
เจ้า ฮัลโหล เออ
ใส่กระเทียม
กันทีเลอะนี่นะ
กันเนี่ย
เออ
ซื้อกันคนธรรมดาเลย
กัญญาเป็นคนธรรมดา มันก็บ่จักแล้วกันก็ได้
ว่าแล้วบ่ฟังสิ
บ่ได้ฮู้ บ่ได้ฮู้จักได้
ไม่โง่พอดีเลยบ่น้องตั้งเขาถ่ายลง
และตอนแรก
ใส่เกลือ
ได้เฮ็ดเสียดอก
ทีนี้น้องสายโทรมาทุกคน โง่อยู่เฮือนสะพานนี้
ล้ม
มันล้ม ลุกบ่ได้ว่ะ
พลาด
น่าจะล้มแต่วานนี้คนเขาเห็นนะ ก็เลยไปเบิ่งให้แม่นโง่เฮือนสะพานนี้ ตอนแรกพัดได้มือเฮ็ดโคโง่ทุกคน
เออ ตั้งของหับโทรศัพท์ลุงเลยว่ะ
เมือเอาน้ำเลย
ขัวแขนมันก็มี แต่ว่าลมนะ
มันให้เมือกินข้าวแล้ว มันให้เมือ บ่มีผู้ใดมันว่ะ
แม่แดงแม่ซื้อกระตุ้นไม่ได้
บ่แม่นแม่แดงนะ
แม่ดำ
แม่ดำเฒ่า
สีตะหมูนะ
แม่มุม แม่มุม
ก็บ่ได้เฒ่านะ
โอ้ กระดูกข้างใส่ไล่อยู่ ถ่ายลงนะ
มันหาก็ได้ลูกตอน
เออ นั่นแหละ
ตายไปเบิ่งเช้านี่โง่พอดี โง่พอดี เพื่อกับบ่ได้เอาได้จ่าเลย เปอร์เซ็นต์ก็บอกไปเบิ่ง เบิ่งบ่แม่นโง่พอเปอร์เซ็นต์เลยว่ะ
เขาเห็นอยู่แต่อย่าบอกให้ไม่ลืมจะเห็นคือเห็นเมื่อคืนนะ
เบิ่งเช้าเปอร์เซ็นต์มาบอกกูเล่นไปเบิ่งโง่ละว่าโง่แม่ลูกมันน่ะด่างดอกว่ะ
คือเลยว่าช่วยดิเจ้าที่เมือง
กินซี้นหมูผัดสิได้เมือกินโง่
น้อยแล้วบอกโควิดให้ยาได้นะ ไปมามัดนี่ โอ้ยเด้ ใช้ได้ผู้น้อยผู้หนุ่มนะไป
อย่าเล่นอย่าล้มละ
เขากูเท่าหนังแน่
อย่าล้มทับสันนะคือโง่เลย
มีลมทับสันเลยยาน่ะ โอ้ย ไว้ เอ้า เอ้า หัวเจ้าของอันนี้ก็ได้ เออ เดี๋ยวเอามา
เหนื่อย
โอ้ย มัดมัน ตอนแรกๆ เมื่อกินโง่ต่อกินหมู
มื้อนี้กินหมูก่อนบัดนี้
ตอนเที่ยงอะล้มหมู ตอนแลงอะล้มโง่
โอ้ย โง่แม่ใหญ่คนแม่ซื้อ แต่มันบ่ตุ้ยนะ มันจ่อย ลูกมันก็ยังน้อยอยู่นะ ตอนแรกเขา มื้อแรกเขาว่าจะอยู่โซนเขต ทุกคนเอาถือมุ้งมาเฮ็ดด่าน และหลายทางเลยวันนี้ ให้ละ โอ้ เรียบร้อย
เนาะ อ้ายมันบ่ดี อ้ายดีบ่พอ ไปซะล่ะเอ้ย ไปคนละทาง
มือใหม่ผู้แลโซนเขตกันทุกคนเลย มื้อนี้อะได้อาหารดีละ
อาหารเกิดแล้วมื้อนี้
อาหารเกิดเองทุกคน เฮาก็บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดเกิดแต่มันดอก มันตั้งอันเป็นทุกคนเลย ตกยามนี้มาน่ะ สลายนะ โง่ควายนะ มันจะจ่อยนะทุกคน มันจะตาย ตัวน้อยแฮ่งตายหลาย
แกงคืนนี่บ่แกงเช้านี่
เบิด คือก็บ่คือไปได้ ตัวนั้นมันเขาบ่ต่อไปได้ ตัวนั้นตัวกล้วยตัวต่อใหญ่
เอาอีกจักหน่อยนะเขาว่า เอาอีกหน่อยนึงนะ โอ้
ขั้นบริการมื้อนี้
เออ อ้าว จักสิแซ่บ จักสิบ่แซ่บได้
น้ำเหลืองกันยังย่อยอยู่
โย่ มักน้ำตก
พอดี พอดี
อ่ะ ซอยไหมพี่
ทุกหลายมีแซ่บ แลงนอนนะปู่บ่
โอ้ย
นอนบ่ กลาง
ก็ปฏิเสธเลย
โอ้ย มุ้งไม่ใช่มี
เอามุ้งก็เต็มมาแก้เคล็ดแล้วแหละ
<laughs> ยุงก็บ่มี นอนอยู่มุ้ง
มุ้งมา
มุ้งก็นอนได้แต่ผู้เดียว
น้ำตก กายน้ำตกแล้วนี่ มันเป็นเลือดตก
ดี
พอดีบ่
ดีน้ำตก
บีบมะนาวใช่บ่
เออ แซ่บอยู่ได้ บีบมะนาวใส่
เขาปิ้งเลยเอาไปก้อยอะ
เออ แล้วก็เอามะนาวใส่ หอมโหยบัดนี้ คักคือกัน
เดี๋ยวเลือดซอยหมู โอ้ เมื่อวานนี้นะ
กิน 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 กินเก้า ยังไม่ยำบ้างเหรอ
นี่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแล้วมันเส้นนะ
ปากจนเมาแล้วเดี๋ยวเขา
แม่เมาหนาวเมาหนาว แข็งเนาะ แค่กูบันเลย
แค่บริษัท เอาไป เอาลองดู
เบิ่งซ้ายกับเบิ่งซ้าย
โตหันหน้ามาพี่ หันหน้าเข้ามา
กะคือเข้า
หันข้างเข้ามันตกบุนะ ตกนะ
ฮะ เดี๋ยวเข้าลงลืม ยังมาพี่ เอาเข้าเนี่ย เข้า
เริ่มเริ่ม
ว่าจะได้อีกรถหนึ่ง มันบ่ได้นะ ก็ไม่ผู้เดียว
เด็กก็ห้ามบ่ได้ครับ
มันโหดเจ้ากัน
กินน้อยข้างนะ
ไหวแล้วมั้ย
แซ่บบ่
เปิ้นนะ
เผ็ดเนี่ย เย็นแซ่บ
เข้าพี่ว่า
แซ่บขนาด แจ่วก็แซ่บ
เดี๋ยวเริ่มบ่เป็นกินบ่
บ่ บ่ได้แล้ว มันกระแดง
กระแดง มาแล้วมันเหนียว
เจ้ากระแดงกูเถอะเลย เจ้าเป็นแล้วลงมาที่ห้องข้างนี่
ที่เข้ามันหนาบ่ เออ
โตจี๊ดเตอร์อันแยงมันก็
คอยตาล่มเหรอ มันก็เป็นในนั้นแหละ
บ่ได้เอาผ้าห่อไว้มื้อหน้าก่อน
ใส่กระติกมา
อยู่เฮือนน่ะใส่กล่องโฟมไว้
กินข้าวกินน้ำกินส้มอีบเรียบร้อยทุกคน สิได้ออกเมือบ้านพุ้นเลย สะพันกะออกมาเบิ่งพุ้นเลย ออกมาเบิ่งเขาเฮ็ดโคโง่ คือผีอะอยู่ไฮ่กับน้าสาวทุกคน เขากนมัน หลานคือเมือนำหรือบ่ อ้ายสะพันนี่ขี่รถไถเมือทุกคน น้ำพอดีเมิดเลย แล้วก็เอาถังเมือใส่เอาน้ำมาไว้ใส่
เห็นแล้วอยู่
<laughs> อย่าเมือไปดูดแม่นบ่ ได้ก้นตลอบเช้ามันกะหัวโคมเลยก็เอามาเรียบร้อยแล้ว ไว้นี่เลยได้บ่เนาะ เออ เอาเมือโหนนึงเอามาเมือ เจอเบิ่งดู <laughs> ให้ย่านบ่ได้เมือ ถ้าตัดภาพเมือฮอดบ้านเพิ่นแล้วทุกคน ມາຮອດເຮືອນຮຽບຮ້ອຍ ນີ້ກຳລັງເຜົາ ອາດຈະພັນກໍມາຮອດ ທີມງານກຳລັງເຜົາທຸກຄົນເອີຍ ເອົາເຟືອງມາໃສ່ນີ້ນະ ໝົດຫຼາຍອຸ້ມຫຼາຍໂຈມລະ ແບບ
ໄມ້ຢູ່ນີ້
<laughs> ໃສ່ຫຼາຍໆ ແບບ ແລ້ວກໍມາຂູດເອົານະ ພິກຂ້າງນັ້ນຂ້າງນີ້. ອັນນີ້ນະ ເຮັດໂຄແບບຫຸ້ມນະວ່າ ແລ້ວກະແບບຫາພີ່ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ຊອຍເພິ່ນເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ ລາຄາມັນກະ 2 ລ້ານເນາະ ບໍ່ ຕົກເປັນເງິນບາດກໍປະມານ 4000 ທຸກຄົນ.
ນີ້ເດີ ເອົາສົດເດັດ ສົດບໍ່ເດັດບໍ່ເອົາ.
ກຳລັງຂົ້ວທຸກຄົນ ອັນນີ້ພີ່ເລີມັນ
ຄະນະ ຄະນະ ອັນນັ້ນ ເສືອຮ້ອງໄຫ້
ມະພ້າວ
ເສືອຮ້ອງໄຫ້ເດີນີ້ເດີ.
ລອງດູ.
ບໍ່ ບໍ່.
ຟາດໄປເລີຍ ຄວັນມັດບ້າໂລດ ຊັ້ນເດກໍຟາດແມ່ບ້າໂລດ.
ນານົນ.
ມືປຸງແຈ່ວຂອງເຂົາ.
ວ່າຫຍັງໂອ້
ບໍ່ເຮັດກະຢ່າວະ.
ບໍ່ແມ່ນໄດ໋ວ່າ ເອີ ບໍ່ໂງ່ໄປອີກເນາະບ້ານນີ້ ເພາະມັນເປັນໂລ່ມກັນມາແລ້ວ ຖ້າບໍ່ແມ່ນເອົາຫຸ້ມນີ້ຊ່ອຍກັນອັນນີ້ ຄັນເອົາຫຸ້ມນີ້ມັນຕ້ອງແຍກ
ຊີ້ນມັນ
ເວລາເຮົາຊື້
ຊີ້ນໂງ່ແມ່ນຊີ້ນມັນ
ອັນນັ້ນກໍເຮົາຕ້ອງເລາະຊີ້ນ
ມີຊີ້ນຂາ ຂາກໍເຮົາເລີຍເນາະ ເບົາປິວ <laughs> ພໍໂຄດຈະເປັນກໍບໍ່ຈັກນີ້.
ຂາມັນກໍຈະຄິດນີ້
ບ່ອນເຮັດໂຄນີ້ນະ ອັນນີ້ນະແບບໂຄຕະພຸ້ນມາແລ້ວນະ ເອົາມາເຮັດໂຄຢູ່ນີ້ຕ່າງຫາກ ມາແລ່ຊີ້ນແລ່ໄປເລີຍ ມັນມີສອງບ່ອນພຸ້ນ. ພາຊິພາໄປເບິ່ງເຂົາກິນຊອຍຈຸພຸ້ນ ຈະພາໄປກິນດອກ.
ບໍ່ມີເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ ພໍ ພໍ
ທີ່ລ້ວນໆ.
ໃສ່ໝໍ້ນີ້ບັດນີ້
ແຈ່ວເພຍ.
ເອົາ
ນີ້ເຮັດນີ້ກໍໄດ້ບໍ່? ຄືຈະຂາວໆນັ້ນນະ ຕອນທ້າຍມັນບໍ່?
ຊອຍຈຸ
ຂະໜາດໃຫຍ່.
ມັນໜຽວເດ້ຈ້ະ.
ຍາມແລ້ວ ອີກຕາມເພມັນໄດ້ ມັນຄົນລະຊົງໄດ໋.
ເຮັດກຸບໆໃສ່ເນາະ. ເອົາໄໝ?
ดีไหมพัน
เอาเลย
เอาไปสดเด็ดนี่
เอาปูนี่แหละ
เอาไปบ้านเฮา
โอ้ตก
เนี่ยได้
คำใหญ่ฮะ
เออไม่ได้แล้วแนวนั่นแหละมันจะคือ
บอกเลยแม่บอกเลยแม่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่คือตอน
เอาไหม ปากเมาแล้วฮะ
พอจ้ะ
นะน้องทรายเฮ็ด ก็จะสะอ่อนเสียงย่ำ
เข้ามาเข้ามา
แดงพูดแดงพูด
มันสองอันได้สอง
ออก พอดีละ
เด็ดขีด
ออกรถ
นี่สีข้าวซีน มีอยู่เสา18ตัวหรือเสานะ
ค่อยไป
สาวพูดเนาะ สาวพูด
ไปอันว้าวเยอะหอยว่าที่ใส่โอ่งพระขี้เล็ก
ยังบ่
ไปแล้ว
ไป
ไปแน่นอนแล้วนะ แต่ในเกมแล้วมันไม่หอย
โล
ไปหมดแล้วได้เลย
ได้นะได้อยู่แล้ว
มันนะเบิ่งได้หอยขั้นต่างสลานอยู่ว่ะ แก้วคว้างเฮพึ่งลงไปนะค้างอยู่ตะเมลงเอาได้เฮนะหอยขั้นนะฉัน เดินลามสู้ล่ะ ค่อยว่าบันหอยขั้นลูกค่อยลง ค่อยจะใส่เกลือโบกลงไปดึงเอาเฮขึ้นมา
หน่วยมันเยอะมันเขาเยอะกินหมู มันก็กินแล้ว
กายแล้วบ่ กาย ตอนเอาตอนนี้อ่อนพอดี
ดีบอก
โย่
ในนั้นมาเอาอยู่ผายบางมีหอยเมื่อนั้นน่ะ
ตักเท
เบิ่งสิเด้อ
ยังสอง
พอดีป่ะ
เดี๋ยวมันเข้าใจ
ใจหัว
ຢູ່ປັ່ນນຳກັບປັ່ນບໍ່ເປັນທຸກຄົນ. ມີປີ້ງນຳທຸກຄົນ ເຜີຍປີ້ງ ບ່ອນເຮົາເຮັດໂຄກະ ຕິດເດັກກຳຫານີ້ນະ. ປັ່ນຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ປັ່ນຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນນີ້. ນີ້ຖົງຂາວໆນີ້ຊິເປັນຖົງຊີ້ນມັນ ຊີ້ນມັນກະປະມານໂລໜຶ່ງທຸກຄົນ.
ບໍ່ໄດ້ຕັດເລີຍ ອັນນີ້ນະ ບ້ານນີ້ນະ ບ້ານມື ນີ້ກະໄດ້ຢູ່
ກະດູກ ກອງກະດູກ.
ໂລ 3 ຂີດ ຊີ້ນນະ 35 ພູດ
ມື້ນີ້ມາກິນນົມ
ໜ້ອຍແລ້ວ ດຽວ
ພີ່ໆ
ເອົາມືມັນຫຼາຍເນາະ.
ຕົວນີ້ ຕົວນີ້
ດີທຸກຄົນ ອັນນີ້ນະມີຢູ່ສາມຖົງທຸກຄົນ ໂຕເຮັດພູດແລ້ວແລ້ວນະ ມີຂອງສາວແອສອງພູດ ແລ້ວກະຂອງສາວໂມພູດໜຶ່ງທຸກຄົນ. ເພິ່ນແຊດເອົານຳ ຊ່ອຍເຫຼືອສາວພັນທຸກຄົນ. ນີ້ພູດໜຶ່ງ ອັນນີ້ນະ 100,000 ກີບ ເງິນລາວເຮົານະ. ອັນຖ້າເປັນເງິນບາດກະຮ້ອຍເທົ່າໃດວະ 100 100 ກະ 50 ບາດທຸກຄົນ. ທັງຊີ້ນທັງກະດູກນີ້ນະ ປົນກັນເລີຍ ຕົກຢູ່ 4 ໂລກັບ 2 ຂີດທຸກຄົນນະ. ຖືວ່າຫຼາຍເຕີບທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ມັນໂງ່ ມັນທັນໄດ້ຕາຍທຸກຄົນ ເຮົາຫຸ້ມເອົາ ຊິເອົາໄປສົ່ງໃຫ້ພ້ອມທຸກຄົນ ໄປສົ່ງທີ່ເຮືອນສາວແອ ສາວແອບໍ່ຢູ່ ແລ້ວສາວແອໄປບຸນ ສາວພັນບໍ່ໄດ້ໄປຊ້ຳນະ. ສາມຖົງ. ມາຮອດເຮືອນສາວແອແລ້ວ. ປາລີ ປາລີ ໜັກພິລຶກວ່ະ. ນີ້ເຫັນແມ່ສາວແອກ່ອນ ແມ່ ສາມພູດ
ສາມພູດ
ແລ້ວມາຕັ້ງນີ້ຈະບໍ່ແພ້
ບໍ່ແພ້ເດ້. ນີ້ ເພີໄດ້
ອັນຂອງປີນະສອງພູດ ເຮີເຈົ້ານະພູດໜຶ່ງ ຈົ່ງໄວ້ເຮີເຂົາພູດໜຶ່ງ ແລ້ວນະ ຂອງສາວໂມ່ເພິ່ນນະພູດໜຶ່ງ.
ຢູ່ນີ້ນະ.
ເອີ
ນີ້ນະ ພູດຖືກອີຫຼ້າ
ໂງ່ແມ່ ລູກມັນກະພໍແຕ່ໃຫຍ່ແດ່ແຫຼະ. ຊອຍກັນນັ້ນນະ ມັນເອົານ້ຳສອງພູດມັນນະ.
ເອີ ອັນ
ເອີ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ ຂອງສາວໂມ່ກະເອົາໄວ້ນີ້ທຸກຄົນເລີຍ. ສາວພັນແຊັດຖາມສາວແອເພິ່ນວ່າຂອງສາວໂມ່ກະມາໄວ້ເຮືອນສາວແອນີ້. ໄປ ເມືອ ໄດ້ອາຫານເກີດທຸກຄົນເອີຍ ເກີດເອງອາຫານກະໄດ້. ຍັງລູກນ້ອຍມັນທຸກຄົນ ລູກນ້ອຍມັນຈັກຊິເຮັດແນວໃດແຫຼະ ຍັງບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ຊິເອົາເຮີເບິ່ງລູກມັນ ເພາະວ່າໂງ່ນີ້ຄັນມັນໄດ້ລົມເລີຍນະ ຍາກນະທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ສາວພັນຊິໄປເຮີລູກມັນທຸກຄົນ ມາເບິ່ງນຳກັນ.
สาวพันได้สมาชิกใหม่แล้วทุกคนเลย อ้ายสาวพันนี่กะมอบให้สาวพันเลยงูตัวนี้นะ สาวพันกะสิลองเลี้ยงเบิ่งทุกคน มันกะยังบ่เฮอจับเลยทุกคนเลย มาเบิ่งนำกันเด้ ยังน้อยอยู่ นี่ กินหญ้าทุกคน สภาพสาวพันกะตั้งแต่มาก้นมันเลยทุกคนเลย อันนี้เฮาจับเอาทุกคน อ้อมจับกินนี่ นี่ลูกมัน หน้าเวอร์อีด้านี่นะ
มันกินแล้วนมมันกิน
เป็นลูกสาวพันนะ เอา เอ๊ะ
ดีฮะ มันหวาน มันยังกินละ
เหี่ยว
ปล่อยเขาโลด
อ่ะ มันบ่อ้าเด้ซะ
วิ่งมาโลด เออ ตายกู
เออ เด้
กินไปดิ
โอ้ ทุกคน
กินนมละ
มีเสื้อน้ำมือสาวพันนี่กะสิเอามาหมายเลย
หมายไว้ มื้อหน้า บ่ได้มันไปเลยได้
เออ กะหมายไว้อย่ามันรูดนี่ นี่ ได้ ได้ละ เลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงโง่ มันเนี่ยเลี้ยงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แนวสาวพันเลี้ยง เลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงโง่ นี่ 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 นม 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 จื่อไว้เด้อ จับอันนี้ละแล่นมาหาเด้อ เอ้า
จื้ออะไรได้
อย่าหมดอีกแล้ว โอ้ โดดใส่ บ่ มันโดดใส่นมเลย ใครนะ ใคร
ใคร กัดเอานะ มาไปกัด อ่ะ อย่าเพิ่ม
มื้อแรก มื้อแรกยังซ้ำนี้ทุกคนเลย อ้าว ตก นั่นๆๆ มันเป็นอะไรนั่น
เยอะละ
ตัวนี้กะน่าจะมืดอีกหนึ่ง มืดแล้วนะ
โง่เฮาก็ได้ลูกแล้วได้
ติดตามเบิ่งนำกันทุกคนว่าสาวพันเลี้ยงโง่ตัวนี้ว่าสิเป็นแนวใดทุกคน สิรอดหรือว่าสิร่วง แต่กะสิเลี้ยงเพื่อแบบสุดความสามารถผู้เจ้าเลี้ยงได้ทุกคน
โง่หั่นน่ะตัวแม่
ได้ซื้อนมซื้อไปให้มันกิน สิได้เฮา บัดมื้อเลยได้เฮาไปในเมืองทุกคน สิซื้อซันนมเป็นฝุ่นเฮามาส่งให้มันเอา ซื้อแบบนี้น่ะ นมมันแพงทุกคน แม่มันกะบ่คือหยังหลายทุกคน
แม่มันก็ตาย
มันเป็นเองเนาะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดเพื่อแต่มันทุกคน บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดว่าแล้วกะ แล้วเฮาก็สิเลี้ยงดูแลลูกมันนี่ หมดอีแล้วป่องนี้กะทุกคนนะ
สามป่อง
อ่ะ สำหรับคลิปนี้กะสาวพันกะสิได้ขอฝากไว้ส่ำนี้ทุกคน ก่อนอื่นก็ขอมกขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคน ไว้พบกับคลิปสาวพันต่อไปทุกคน สบายดี